สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนกรกฎาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ อันนี้เป็นการเปิดดวงภาพรวมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ลัคนาดูอย่างไรนะคะ หลายคนถามนะ อืม เอ่อ คุณจะต้องรู้เวลาเกิดนะคะ แล้วก็สถานที่เกิดไปเช็คได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีตารางบอกเลยว่าคุณเนี่ย โอ้ย คุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาสองใบแรก การงานสำเร็จนะ อืม นะคะ แล้วก็ไปเช็คนะคะใน Google ได้ มันจะมีตารางบอกไว้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นลัคนาอะไรนะคะ ถ้าอย่างลัคนากันย์อย่างนี้นะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยจะต้องเกิดระหว่างตีห้าหนึ่งนาทีนะคะ จนถึงกระทั่งเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็จะเป็นทั้งลัคนากันย์แล้วก็ราศีกันย์นะคะ แล้วก็ลัคนาเนี่ยจะเปลี่ยนทุกสองชั่วโมง โอเค ไพ่หกดาบนะคะ สิ่งที่ติดขัดอุปสรรคทางตันเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ งานอาจจะเยอะเอาซะหน่อย ชีพจรลงเท้าซะหน่อย มีสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้องหัวหมุนเรียนรู้นะคะ แต่อุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ย The Sun สว่างวาบเนี่ยขึ้นมานะคะ ตรงกลางเลยนะคะ โอเค ดูต่อไพ่สามเหรียญอยากจับไปนี่ นะคะ มีไพ่เก้าดาบ ระวังเรื่องความเครียดนะคะ งานที่สำเร็จนะคะ จะต้องแลกมาด้วยเนี่ย ความเครียดนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยเก้าดาบขึ้นมาค่ะ อืม การงานถามว่าเรื่องไหนเอางี้โดดเด่นมากที่สุดนะคะ ในเดือนที่เจ็ดนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะ ถึงไพ่เนี่ย สามเหรียญมันจะเป็นไพ่เหรียญเกี่ยวกับเรื่องการเงินใช่ไหมคะ แต่ไพ่ใบนี้นะ การงานน่ะมันโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ สมัครงานเป็นไพ่ของการสมัครงาน เป็นไพ่ของการเรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับงานของคุณนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับการทดลองโปรเจกต์นะคะ สิ่งใหม่ๆที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ คิงถือไม้เท้าขึ้นมาเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการเรียนรู้สิ่งใหม่ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นการได้รับโปรเจกต์นะคะ การออกไปหางานทำใหม่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รองานแบบว่ารอสัมภาษณ์ รอไปเรียกสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ารอการตอบรับจากบริษัทนะ บอกเลยนะคะ มีไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังที่จะได้นะคะ เป็นข่าวดีนะคะ เพราะเด็กถือไม้เท้าเนี่ย ส่วนใหญ่ใครที่เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าทำอะไรอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ไพ่ของสามเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ของ learning นะคะ เป็นไพ่ของการเรียนรู้ เป็นไพ่ของการสมัครงานเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในสายงานด้วย อาจจะได้พบเจอลูกค้าที่สำคัญเข้ามาพบเจอคุณนะคะ เพราะว่าคิงถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ อุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคการใช้ชีวิตความเครียดนะคะ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความรักการเงินนะคะ ได้ทุกด้านเวลาไพ่เดอะซันมันขึ้นมานะ มันคือสิ่งที่มันเป็นทางตันนะคะ หาทางออกไม่ได้ คุณก็คิดทำไมฉันถึงได้ซวยขนาดนี้ช่วงนี้นะ มันเป็นแสงสว่างนะ มันเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Sun เนี่ย คือมันเปิดทางทำให้คุณหาทางออกเจอ คุณค้นพบกับ ช่องทางใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีคนบอกทางให้คุณก็ได้นะคะ เออ ต้องทำแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณปลดล็อกกับชีวิตบางสิ่งนะนะคะ ไพ่ The Sun เนี่ยคือไพ่ของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณคลุมเครือไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้รับคำตอบจากงาน ยังไม่ได้รับคำตอบทางด้านการเงิน หรือแม้กระทั่ง ความคลุมเครือในด้านความรักนะคะ คุณจะได้รับคำตอบนั้น แต่คำตอบเนี่ยนะคะ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันมีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นคำตอบที่คุณอยากได้ อืม คือไพ่ The Sun ค่ะ เนี่ยเราก็มีไพ่หกดาบนะคะ พลังงานเนี่ยขึ้นมาเด่นมากเลย หกดาบเนี่ยมันคือการลุลุล่วงออกจากปัญหาที่คุณเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะคะ ออกไปอยู่ในจุดใหม่ที่ใหม่นะคะ ละทิ้งจากที่เก่ามันคือไพ่ของการเดินทางได้นะคะ มันคือไพ่ของการแก้ไขปัญหา มันคือไพ่ของ healing นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย การเยียวยา การแก้ไขปัญหานะคะ การออกไปอยู่จุดใหม่เนี่ย พลังงานดีมากนะคะ ขออย่างเดียวนะคะ ชาวกันย์นะคะ ความเครียดอืมนะคะ แต่ความเครียดที่คุณแม้กระทั่งคุณได้รับก็จริงนะ มีเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ งานรัดตัวเจ็ดดาบเนี่ยบางทีงานรัดตัวทำไม่ทัน ไม่รู้อะไรเยอะแยะนะคะ เต็มไปหมดหรือว่าคุณหัวหมุนกับเรื่องบางเรื่องนะ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบเนี่ย มันคือไพ่ของความเครียดค่ะ หลักๆนะ อืมนะคะ ไม่ได้เป็นไพ่ที่ร้ายแรง ถ้าคุณสามารถ กำจัดความเครียดไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ โอเค ชาวกันนะเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีนะคะ ที่คุณมีความอึดถึกทนกับความเครียดมากที่สุด เครียดไหมเครียดนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนอดทนนะคะ หนึ่งเป็นชาวธาตุดินด้วยนะคะ สองเป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วไพ่ประจำตัวของชาวกันเนี่ย ก็คือไพ่ Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างเป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ บางทีระบายออกบ้างก็ได้เนี่ย ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นความเครียดสะสมนะคะ ไพ่เก้าดาบ แต่ลิเชื่อว่าผ่านพ้นไปได้ เพราะว่ามันมีไพ่ The Sun มันมีไพ่หกดาบนะคะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมานะ โอเค ขอสามใบสุดท้ายให้กับชาวกันนะคะ โอเค Magician งานใหม่นะคะ สิ่งใหม่ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องลาออกจากงานนะ หมายความว่าคุณกำลังจะได้คิดค้นทดลองทำบางสิ่งบางอย่างใหม่เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเนี่ย มีไพ่เด็กขึ้นมา มีไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่เด็กเนี่ยกับไพ่ Magician เนี่ย มันคือไพ่ของการเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกระวังเรื่องสุขภาพกับความเครียดนะคะ ชีพจรลงเท้าใน เดือนกรกฎาคมเดือนที่เจ็ดนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มีดาวพุธนะคะ เป็นดาวประจำไพ่ ดาวพุธเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจา การใช้คำพูดนะคะ เป็นดาวแห่งความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้จากคำพูดนะคะ จากความเฉลียวฉลาดของชาวกันย์นั่นเองนะคะ ไพ่ Magician การเจรจาที่สำเร็จเนี่ย ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะขึ้นมานะคะ มีไพ่หกดาบ The Sun Magician นะ ถ้าคุณกำลังเจรจาบางอย่างไว้อยู่นะคะ ในเดือนเจ็ดเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้รุล่วงแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่ามีดาวพุธนะคะ Magician นะ หรือว่าคุณกำลังที่จะมีไอเดียบางสิ่งบางอย่างแบบบรรเจิดมากๆ ในเดือนเจ็ดนี้นะคะ เด็กเนี่ยด้วยความเป็นเด็กเนอะ ไอ้นุ่นก็อยากทำนะคะ ไอเดียใหม่ๆ passion แรงบันดาลใจนะคะ อยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย Magician เนี่ยความหมายเดียวกันนะคะ คือคนที่มีไฟในตัวนะคะ ต้องการที่จะเรียนรู้ ต้องการที่จะทดลอง คุณอาจจะมีไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพิ่มขึ้นมาในเดือนอที่เจ็ดนี้ค่ะแต่คุณต้องลงมือทำด้วยนะนะคะ Magician เนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ คิดแต่ไม่ลงมือทำนะโอเค ขอไพ่ สองใบนะคะ สุดท้าย มา มาดูนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับความรู้สึกขึ้นมานะคะ ขอไพ่ดาบก่อนนะนะคะ ไพ่ดาบที่มันขึ้นมาใช่ไหม มีทั้งหมดนะคะ สี่ใบไพ่ดาบนะคะ หกดาบเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นไพ่ดาบ แต่อย่างอลิสบอก มันไม่ใช่ไพ่อะไรที่มันร้ายแรงเลย เป็นไพ่ที่ดีด้วยซ้ำนะคะ คือออกจากจุดที่มันมืดมนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอดทนกับบางสิ่งบางอย่าง คุณได้หลุดพ้นออกมานะคะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย เป็นไพ่ของงานเยอะภาระเยอะนะคะ หรือว่ากำลังจะมีใครเข้ามาหวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ ทำอะไรลับหลัง พูดลับหลัง นินทาลับหลัง มันคือการทำใต้โต๊ะนะคะ หรือว่าแฟนของคุณมีลับลมคมใน จริงๆนะ ถ้าถามด้านความรักนะคะ ถ้าสมมติไพ่สำรับเนี่ยมันคือความรักนะคะ ล้วนๆถามความรักจะเป็นอย่างไรต้องบอกเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ แฟนของคุณอาจจะมีลับลมคมในนะคะ หรือว่าทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ ไม่เปิดเผยให้คุณรู้นะคะ แต่สำหรับเนี้ยเป็นภาพรวม เพราะฉะนั้นเรื่องงานก็ได้นะคะ เรื่องความรัก เรื่องใต้โต๊ะนะคะ มิจฉาชีพนะคะ คนที่ทำอะไรลับหลังคุณนินทาคุณได้ทุกเรื่องเลย ไพ่เก้าดาบความเครียดอย่างที่บอกนะคะ หรือว่าความวิตกกังวล แล้วก็มีไพ่สี่ดาบเนี่ย มันคือความเซ็ง ความเหนื่อย ไม่อยากจะทำอะไรหงุดหงิดนะคะ หรือว่าแบบติไปหมด ไอ้นู่นก็เบื่อ ไอ้นี่ก็ไม่อยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรื่องความรู้สึกนึกคิดกับความเครียด อืม ไพ่เนี่ยสามใบนะคะ ดาบมันขึ้นมา สองเหรียญ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดนึงนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ แต่ยกเว้นนะ ใครที่ทำธุรกิจแบบซื้อมาขายไปแบบรวดเร็ว ไพ่ใบเนี้ยจะดีมากๆเลย น่าสังเกตไหมชาวกัน มันจะมีไพ่อยู่ แบบหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นมาให้กับชาวกันย์ แล้วปีนี้นะคะ ก็จะบอกว่าก็จะขึ้นให้กับชาวกันย์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ก็คือไพ่ถ้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ถ้วยเนี่ยมันคือเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักเนี่ยในเดือนเจ็ดนี้ คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็จะเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ ต้องระวังเรื่องแบบความตินะคะ ความเบื่อความเซ็งต้องอดทนกับเรื่องบางเรื่องให้กับความรักอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการเลิกไม่ได้มีอะไรกันนะ มันจะต้องอดทนกับเรื่องบางเรื่องเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ของการจบเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมานะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะ เรื่องพบรักเนี่ยตอนนี้ยังพับเก็บในกระเป๋าก่อนนะคะ อย่างที่บอกเลยนะ อลิซาเปิดไพ่ให้กับชาวกันย์นะคะ ในช่วงทั้งปีเนี่ยนะคะ ดวงรายเดือนดวงรายปีครึ่งปีหลังปีแรกเนี่ย เรื่องที่จะไม่โดดเด่นสำหรับชาวกันย์นะถ้าสมมติคุณรอคอยอยู่อลิสก็ต้องขออภัยด้วย คือการได้พบรักใหม่ หรือบางทีรักที่เข้ามามีไหม แต่ก็มันก็ยังไม่ใช่ อาจจะต้อง คุณยังไม่ได้ตกลงนะคะ หรือว่าอีกฝ่ายเข้ามาก็เดินจากไปแบบงงๆนะคะ แบบนี้ได้เนี่ย คือเวลาดาวเสาร์เนี่ยมันมาเล็งลัคนาราศีเนาะ อิทธิพลของดาวดวงนี้เนี่ย เรื่องที่โดดเด่นแล้วสำเร็จมากๆเนี่ย มันคือเรื่องเกี่ยวกับการงาน แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยนะนะคะ หรือว่าอาการเจ็บป่วยจะต้องระวัง แต่สำเร็จไหมมันสำเร็จนะคะ แต่เรื่องที่จะไม่โดดเด่นแล้วทำให้คุณรู้สึกต้องอึดอัดนะคะ มันคือเรื่องความรักนั่นเองนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะต้องแบบระวังเรื่องนี้ประคับประคองเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอบคุณค่ะ